เน้นดวงเน้นหลุดเนี่ยครับผมเนี่ยไปแล้วครับผมลูกแรกขอไปก่อนหนึ่งโดยเน็ตไม่รู้ว่าเน็ตใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับผมและเปิดไปลูกนี้โอ้โหหลุดนะครับผมได้ไหมโอ้โหลูกได้ วิ่งเข้าชนนะครับผมไม่ใช่แบบวิ่งตามตัวนะเอาลูกนี้หลุดขอ ใส่สกอร์ไปลูกหนึ่งแล้วกันนี่ เอาละครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผม COP ICON อีกเช่นเดิมนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาดวล PES กับเพื่อนนะพอดีเพื่อนมันท้าผมที่โรงเรียนนะครับผมว่าอยากเจออะไรอย่างเงี้ย เขาก็มากับแผนหลัง5นะ 5-2-1-2 ส่วนผมก็ 4-3-1-2 เหมือนเดิมนะ คือมันไม่ได้นัดอะไรกันก่อนนะครับอยู่ดีๆจะเจอก็เจอเลยนะผม คนนี้ผมเคยดวลไปแล้วนะคือแบบเขาจะเล่นแบบ เน้น เน้น เน้นดวงเน้นหลุดเนี่ยครับผมเนี่ยไปแล้วครับผมลูกแรกขอไปก่อนหนึ่งโดยก็ว่าโอเคครับ2 นาทีแรกนะครับผมนำไปก่อนนะ เนี่ยคนนี้เขาจะ ใครที่เจอการสไตล์การเล่นแนวนี้นะครับดูไว้เลยนะครับคือเขาจะ ไม่เน้นครองบอลนะครับเขาจะแบบ เน้นจ่ายหลุดจ่ายหลุดแบบ เปิดไปก่อนอะแต่นี้คือกติกาของเรานี่คือแบบห้าม เปิดโด่งนะครับผมแต่คือแบบเปิดแบบทางเรียบได้นะ ก็คือเปิด ถ้าบอลโยนนี่คือไม่เอานะ ครับเนี่ย ตัดได้ครับผมเวลาสวยงามเหลี่ยมดีกว่าครับนะแต่โดนตัดได้อยู่ดี เมสซี่เข้าซ้าย เข้ามือโก สวยงามครับ เราค่อยๆไปนะเรานำแล้ว เข้ากลางก่อนครับแล้วก็ส่งขึ้นหน้าไป ออก ทำชิง1 2รอครับรอจังหวะแม้แต่ เอาลงกดส่งครับแต่ยังได้บอลอยู่ และ บอลคุกคิกหน้าโก ไปครับมองมาก่อน แต่เรา ไปทำร้ายร่างกายฝ่ายเขา ครับ ได้บอลมาลูกนี้ยังทะลุมาหาเราได้อยู่ครับและยังทะลุช่องมาได้อยู่จังหวะนี้หา ค่อนข้าง เอามันกระตุกนะครับคลิปนี้ก็หน่วงๆหรือกระตุกกระตุกก็ขออภัยนะครับคือแบบเน็ตไม่รู้ว่าเน็ตใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับผมและเปิดไปลูกนี้โอ้โหหลุดนะครับผมได้ไหมโอ้โหลูกได้ <laughs> สุดยอดครับ ได้ด้วยนะ วันนี้น่าจะมากับดวงนะครับผม <laughs> นี่นำไปแล้วครับ 2-0 ก็14 นาทีแรกอยู่เลยนะครับ โอเคเขาก็มาครับ นี่ไงเลี้ยงมาดื้อๆอย่างนี้ไม่เอานะไม่เอา โอเคครับ ได้ไหม <laughs> ส่งไม่ค่อยได้หวังผลอะไรมากนะครับ ตัดบอลได้โอ้คุณลิบตัดบอลดีมากนะครับ ตัดเข้าป่ากลางไปโอ้จะตัดเข้าป่าละโอเคครับทำเชียงกันก่อน แต่บอลยาวไปครับ หมอดีดี เอาแล้วบอลมัน คุกคิกตรงนี้โอ้โหโดนแบบเนี่ยครับคือเขาจะส่งอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะเอาแล้วผมหลงเปลี่ยนตัว โอเคครับเกือบไปนะ อันตรายแล้วยังติดอยู่ ส่งไปสวยงามครับตัดบอลตัด เกือบไม่ขาดนะ โอเคครับเข้ากลางครับ ส่งขึ้นหน้าครับ นึกว่าจะหลุดแล้วนะ ไม่เป็นไรครับรับใหม่ครับ โอเคครับตัดบอลได้ เข้ากลางก่อนครับส่งขึ้นหน้าไป รอแทงหลุดครับมาคิมมิดส่งมาติดติดแคมเบลครับแคมเบลยืนโซนดี ดีเกินนะโอเคครับมาแล้วครับเขาจะเล่นยังไงจะเปิดเลยไหมเนี่ยครับมาแล้วแล้วจะเปิดเลยไหมเนี่ยครับ คือเดาไว้หมดแล้วนะ ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่ดวงกองหลังเราว่าจะ หลุดตำแหน่งหรือเปล่านะครับคือเขาเน้นเปิดอย่างเดียวเลยนะคือแบบ การเล่นอย่างเงี้ยครับเรา พยายามแบบไม่เข้าพวดตั้งแต่แรกนะครับผมพยายามรอให้กองหลังลงหลัง จนหมดอะ แล้วเราค่อยแย่ง2ตัวนะครับผมถ้าเกิดหลังยังลงไม่หมดก็แย่งตัวเดียวแล้วหลุดแล้วครับผมจังหวะนี้เข้ากลางไว้เลยครับเนี่ยฮะ เกือบไปนะลูกนี้ เจอลูกแบบนี้ครับหลุดแล้วก็บังกลางไว้เลยครับ คือ ถ้าเขาวิ่งมาเนี่ยถ้าเกิดเราไป วิ่งตามตัวเขาเนี่ยก็คือเขาวิ่งแซงหน้าเราเขาหลุดแน่นอนนะ ก็บังกลางไว้เลยเหมือนไปดักหน้าเขาไม่ให้เขายิงเข้าประตูนะ แต่ถ้าเกิดเขาส่งให้ตัวอื่นอันนี้ก็แล้วแต่เว้นแต่กรรมนะครับว่า กองหลังเราจะวิ่งทันไหมไปแล้วครับผมเมสซี่สวยงามครับตัดบอลได้ดี ส่งมาก่อนครับขึ้น อ้าวล้มไปซะแล้วนะ แล้วกุลิปไม่ทันด้วยนะครับผมขาสั้นเกินแต่ก็ยัง ได้อยู่ครับผมเวลา แต่ <laughs> เวลาเป็นไรเนี่ยวันนี้นะ เกียร์แบ็คแฮมส่งมาจังหวะนี้เมสซี่ ยังไงเข้าซ้ายเข้าซ้ายเขา เค้นเกินนะ จังหวะแรกน่าจะได้แล้วนะโอเคครับตัดบอลได้เฮอร์นันเดสตัดมาครับผมโอเค แต่เราส่ง พลิกตัวช้าไปหน่อยครับผม แล้วหลุดมาอีกแล้วนะจ่ายแบบนี้ โอเคครับได้แล้วข้อความอะไรขึ้น <laughs> ตอนนี้มาส่งขึ้นหน้าไปเอาแล้วครับผมตาเราสวนแล้วนะได้ไหมได้อยู่ครับลูกนี้นี่ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะวีเอล่า นึกว่าจะทันนะ ถ้าเป็นตัวอื่นน่าจะหลุดแล้วนะ โอเคครับมา ตัดบอลได้ไหม เข้ากลาง ส่งขึ้นนะครับทำซิ่ง ไม่เป็นไรครับ นี่ อยู่หน้าเวลามาเป็นกองหน้าแทนแรดฟอร์ดแล้วครับ โอเคครับเนี่ยยังไม่ต้อง พยายามให้กองหลังเราถอยเรื่อยๆนะครับล่นไปเรื่อยๆล่นเห็นไหม มันจะส่งยากนะครับแล้วก็อันนี้คือแผนผมที่ใช้ แผนผมเกมรักคือเขาจะไม่เข้าพวดนะเขาจะไม่ใช่ แบบ วิ่งเข้าชนนะครับผมไม่ใช่แบบวิ่งตามตัวนะเอาลูกนี้หลุดขอ ใส่สกอร์ไปลูกหนึ่งแล้วกันนี่ครับผม นี่ไง มันต้องอย่างนี้ครับผมอย่าไปเน้นโชคนะ คือแผนผมมันก็ กันหลุดด้วยนะครับผมคือมันเป็นแผนอะไรนะแผนดักบอลเฉยๆนะครับไม่ได้แบบเข้าพวดนะ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้แล้วชื่อภาษาอังกฤษที่เขาเรียกกันนะ เดี๋ยวครับเอาฮาแลนด์ลงมาแล้วก็ น่าจะเอามายืนคู่กับโรนัลโดนะครับ ก็โรนัลโดลงมาคุณลิฟก็ได้มาจากการ ได้ไอคอนฟรีนะครับสุ่มไอคอนฟรีครั้งนั้น ก็ถือว่ายังดีได้ตัวใช้งานนะครับก็เอามาใช้งานก็ดีนะคุณลิฟ แต่อยากได้กองหน้ามากกว่าแต่ไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้แทงไปได้ไหมนี่ฮะอย่า <laughs> ลงโทษ ครับพี่โรนบอกมามึงมานี่ อย่าเล่นอย่างนั้น โอเคครับตอนนี้ก็ นำไปค่อนข้างเยอะนะน่าจะแพ้ยากแล้ว ก็ใกล้หมดครึ่งเวลาแรกแล้วนะผม กุลิบลูกนี้ได้ไหม ไม่ใช่แล้วนี่หว่าอันนี้ครึ่งเวลาหลังลืมหมดแล้วนะ <laughs> จังหวะนี้ อะไร เนี่ย ส่งอย่างนี้อย่างเดียวนะเจอแบบนี้อยากเข้าพวดเด็ดขาดนะครับผมอันตรายแล้วก็พยายามอย่าเสียบอลง่ายนะครับนี่ครับ นี่ครับพูดแล้วเกือบเสีย แล้วเด็กเด็กเปิดต้องโดนอะไรนะนี่ครับไปแล้วครับหลุดแล้ว หลุดแล้วใส่เลยครับนี่ฮะ นี่มันต้องอย่างนี้ เด็กเด็กส่งต้องโดนทำโทษนะครับส่งอย่างนี้ไม่ดีนะ ลนครับลนครับมองกุลิบเนี่ยผมเห็นไหม ที่ผมบังคับไว้ตะกี้นะคือผมจะลงหลังโอ้โหแล้วรอครับ ลิบเข้าไปอีกลูกนะครับผม5-0แม่ คือวันนี้มากับดวงหรือว่ามาเพราะฝีมืออะไรก็ไม่รู้นะดูครับกองกุลิบเนี่ยผมจะกองกลางผมจะ เอาไปรับรอลงหลังเลยครับผมแล้วก็ให้บอทมาแย่งแทนนะ ถ้าระยะไกลๆนะครับผม เนี่ยแล้วเราก็เกมบุกต่อครับผม ไม่ได้ก็ถอยครับเห็นไหม ถอยสวยงามครับตัดได้แล้วก็ส่งเข้าไปครับ เข้ากลาง แล้วก็ จะ ได้อยู่ครับทำชิ่ง ได้ไหม ไม่ได้ครับผมถ้าผมส่งก็ฮาเลนก็ล้ำหน้านะลูกตะกี้ อันนี้ก็นำมา 5-0 นะผมว่า ผมน่าจะเอาเนย์มาร์มาเลี้ยงกระชากลากเลยนะครับ โอเคครับตัดได้ ส่งไปขอออกก่อนนะครับผมเอาเนย์มาร์มาเลื้อยเล่นสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าน่าจะชนะแน่นอนแล้วนะ โอเคครับเนย์มาร์ฟิตด้วย เอาละ น่าจะเอามาเล่นนะครับผมให้เขาหัวร้อนเล่นๆนะ ท้ายเราดีนักนะ แต่เราก็จะไม่ถ่วงเวลานะครับผม ก็จะเล่นเหมือนเดิมนี่แหละ แต่ก็แค่จะเอามาเลี้ยงขอหน่วงๆสักนิด โอเคครับ ได้อยู่ ส่งให้ฮาเลน ฮาเลนทำชิ่งครับ พลิกมา สองจิตสองใจ เอาละครับ ยังได้บอลอยู่ เอา โกไม่จับนะผม เกือบไป สวยอะ <laughs> โก ลูกนี้ถ้าพลาดนี่ เอาไปครับ หนึ่งลูก ลิบ โอ้โห <laughs> ครับ จังหวะยังไม่ค่อยแม่นนะ มาครับ วันนี้เนย์มาร์จะมาเฉิดฉายบอกแค่นี้แหละ โอเคครับ เฮอร์นาเดส เนย์มาร์อยู่ไหน อยู่กลางครับ ส่งให้เนย์มาร์ครับ มาทำไม พยายาม ปั๊บ สวยครับผม ส่งมาขึ้นหน้าทำชิ่ง แม่ ล้ำ เสียดายครับผม โอเค เขายังไม่ได้ผมสักลูกเลยนะ ครึ่งสองแล้วเนี่ย โอเคครับ แคมเบลมา เขาเป็นฟูล เกือบฟูลตำนานนะครับ ยกเว้นมือโก เอาแล้วตัดได้ครับผม ตัดได้ไม่ได้ ยังไม่ได้นะ เนย์มาร์อยู่ไหนครับผม หาเนย์มาร์ไว้ก่อน เผื่อตัดบอลได้จะได้ส่งไปเลย แล้ว โอ้โห เกือบไปครับ หมอดีนี่ เอา ปาติตูต้า ส่องไกลเลยจังหวะนี้ ยังได้บอลอยู่ครับ โอเค เนย์มาร์มาแล้วครับผม เนย์มาร์ ลิบโอ <laughs> ยังจังหวะยังไม่ได้นะ เอาใหม่แล้ว ลูกนี้ ตะกอดตะขวางขาไว้ครับ อย่าได้ยิงง่ายๆ ไปครับผม ขึ้นหน้าไปก่อน บุกได้ก็บุก แล้วโดนแบ็คแฮมตัดบอลมา โรนัลดินโญ่ส่งมาแล้วหลุดมาจังหวะนี้ครับผม โรนัลโด โอ้โห ลูกนี้ โอลิเวอร์คานมา อ่านเกมสุดยอดนะครับ โอลิเวอร์คานตำนาน โอเคครับ ส่งเข้ากลางมาเนย์มาร์ โอ้โห เนย์มาร์ไม่ได้เลี้ยงสักทีนะ จับบอลอะไรก็ไม่รู้นะ จังหวะนี้มาใหม่ครับ ปั้นเนย์มาร์ใหม่ เนย์มาร์แหละ ลูกนี้ ลูกพ่อนะ ลูกมาครับผม ลูกนี้โชว์ไปหนึ่งสเต็ป ลิบ โอเคนี่ครับ หลอกไปหนึ่ง วิ่งมา วิ่งมาเข้ากลาง บัตรดับเบิลทัช ดับเบิลทัชรอนะครับผม ไม่รู้ว่า ขึ้นหลังมา ลิบเนี่ย ลิบอีเนี่ยครับผม หลบขามา ลูกนี้ ไม่ทันนะ เอาละครับ เขามาสวน <laughs> สวนแล้วเราเล่นเยอะ เอาลูกนี้หลุดเลยครับเนี่ย เขาจะแบบเนี้ย เขาจะแทงหลุดแทงหลุดอย่างเดียวเลยครับ แล้วเข้ามาแต่ผมยังดูหน้าเขาอยู่แล้วลูกนี้ครับ ไม่น่าพลาด โดนแล้วครับผม เล่นเยอะเป็นไงล่ะ 5 ประตูต่อ 1 ครับ เดี๋ยวยังได้อยู่นะ ไม่เป็นไร ผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะ เล่นรอเวลาหมดอย่างเดียวนะ ลูกนี้หลุดไม่หลุด จับบอลยาวไปหน่อย แล้วมาแล้วครับสวนแล้วครับสวนแล้วสวนแล้ว วิ่งริมเส้นครับเราก็บังกลางไว้เลยครับเนี่ยบังตัว นี่ คือถ้าอย่างนี้นะครับถ้าจังหวะนี้ กดส่งน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับ เพราะว่ามันอยู่แบบใกล้เอ้า อยู่ใกล้หน้าโกลแล้วไงส่งไปเข้ามือประตูอยู่ดีนะครับกดส่ง อาจจะหลุดได้ง่ายกว่านะผมที่ผมเล่นนะอันนี้คือประสบการณ์ที่ผมเล่นนะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะผมแต่ผมส่วนใหญ่กดส่งนะแล้วบอลมันจะเข้าตีนพอดีแล้วก็ค่อยยิงนะครับ โอเคแล้วจังหวะนี้เนี่ยมา ยังกะจังหวะไม่ค่อยถูกนะ โอเคครับเนี่ยครับจะส่งอย่างนี้อย่างเดียวเลยพ่อหนุ่ม เล่นอย่างนี้ไม่เอานะ ไปครับ เวียร่าส่งมา ลูกนี้ลูกสุดท้ายการบุกครั้งสุดท้าย ได้หรือเปล่าโรนัลโดโอ้โหจับ กินพ่อกินแม่เกินนะ โอเคครับน่าจะหมดเวลาแล้วหรือเปล่าโอเคครับผมสวยก็หมดเวลาไปแล้วที่เรียบร้อยนะครับผมก็ชนะ5-1นะครับผมกับเพื่อนที่เป็นสายเปิดสายโยนสายไม่ครองบอลสายแทงอย่างเดียวนะครับผมนี่ครับก็ดูไว้เป็น แนวทางการเล่นนะครับผมไม่เข้าพวดนะแล้วก็พยายามไม่เสียบอลง่ายนะครับผมเน้นทำชิ่งเองให้หลุดเองนะครับผมน่าจะ มั่นคงกว่าแล้วก็ได้ประตูเยอะกว่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ ไว้ใจกันเหมือเจอกันใหม่สวัสดีครับ